รักในสายฝนในหมู่บ้านที่ภูเขาท่ามกลางภูเขามีชื่อมินและทิวแผ่นรองอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งที่จะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในเวลาฝนตก ทิวถามมินว่า
มินเธอเคยคิดไหมว่าความรักมันคืออะไร
นาทีเงียบไปก่อนที่จะพบกับ
ความรักคือความรักที่เราพร้อมนำเสนอร่วมกับวันที่หรือวันที่ท้องฟ้า มันจะมีอายุการใช้งานของช่วงต่างๆ ถึงเวลาของสิ่งนั้น
ทิวมองมินด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจ
การควบคุมในเรื่องต่าง ๆ แต่บางทีความรักก็จะนึกถึงสายฝนที่มักจะปล่อยให้มันสามารถควบคุมได้ ทำให้โลกนี้สดชื่นและความสำคัญ
มินยิ้มแล้วพูดว่า
ค่ะ ความรักก็เหมือนฝนบางทีมันตกหนักจนเรารู้สึกว่าบ่อยครั้งที่ฝนหยุดตกไม่หยุดก็กลับมาสดชื่นและอีกครั้งเหมือนเดิม
เวลาผ่านไปที่คนเริ่มการเปลี่ยนแปลงในหัวใจจะเริ่มพบกับความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่การพบกันในวันที่มีแดดแต่กับการรอคอย มินมองทิวและยิ้มอย่างอบอุ่น
ทิวให้ความรู้สึกว่า ความรักไม่จำเป็นต้องพูดออกมาหรือทำอะไรพิเศษมักจะอยู่เคียงข้างกันทุกวันที่สนับสนุนวันที่ฝนตกหรือวันที่ท้องฟ้าสดใส
จากสาเหตุอื่นๆ มาเป็นเวลานานคนก็เดินกันในเส้นทางของความรักที่รับรู้ดีว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรความสุขที่แท้จริงจะได้รับการรับประทานอาหารและอาหารที่สดชื่นเหมือนวันแรก เพราะความรักคือการอยู่กันทุกๆสถานะและไม่ใช่แค่การมีความสุขร่วมกัน แต่จะเป็นเรื่องของทุกอย่างดูความท้าทาย